มา จะมาเอา
เออ
ถึงเวลาพวกเราละ วันที่พวกเรารอมานาน
ครับผม
ก่อนแรก
มัน
นี่ก่อนนี่ก่อน
โอ้โห
โอ้
ย
ยโอ
ได้โอ้ย
้ย เฮ้ย
อย่า
รออะไรวะ
อุ้ย Let's go boy
เออชินะยังไม่มาชินะมาวันไหนวะ
สามสิบสามสิบ
สามสิบเลยเหรอ
อืม
อีเวนต์มันจะจบแล้วดีเท่านั้น
มัน
อ่ะหมดเลยวะ
ไป โอ้ย
หมดละสิบก็คือนี่คือใช้ทีเดียวจบเลยใช่ไหม
ก็คือไอเนี้ยก็คือมันแจกแจกวันละสิบบ้างรู้สึกแล้วก็ไม่รู้มันแจก น่าจะใช่
อ๋อเหรอ
มันแจกครบครบร้อยเออ
อ๋องั้นกู cancel
อ๋อโอเคพร้อมเลย ครบร้อยแล้วใช่ไหมนั่นน่ะ ก็เนี่ยมันมันแจกอย่างเงี้ย เมื่อวานก็ยี่สิบวันเนี้ยน่าจะยี่สิบสุดท้ายแล้วแหละ
グリム先生、
Ako
今日もよろしくお願いしますね。
<laughs>
先生、お疲れ様です。今日は特別。
โอ้ย เปิดมาอย่างกับดับเบิลโอ ก็น้องเป็นดับเบิลโอ อืม Let's go boy อืม อืม ไปเลย Ako เปรี้ยงม่วงไปเอาใหม่ ยังก่อนยังก่อน กุญแจโซ่อะไรสักอย่าง อืมเอาไปดี
夢かと思った。今この瞬間。こんにちは、先生。
ไปเอาไหม
これからよろしくね。
ม่วงไป อืออารุณา อะไรวะตึกเหรอ
ゲヘナ学園
<laughs> ไอ้
給食部のジュリと言います。
อะไรเนี่ยโอ้โห
お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
โอ้ โอ้ยอารุณาเห็นตัวฟรีเลยเห็นตัวฟรีร้อยแล้วอารุณาทำร้ายเลยอืมเอาไปเลย
説明や解説が必要なら私に任せてください。
อย่างก่อนเดี๋ยวมึงใจเสียไปต่อมั่วไปอืมโอ้ยเหี้ยอารุณาไม่ลองวาดเสื้อน้องดูไม่ลองวาดเสื้อน้องดู
あの
เอาเอเสื้อชุดเดรสโง่ๆก็ได้
説明や解説が必要なら私に任せてください。
ก็อือเอาให้ดีๆล่ะฮีน่าโอ้ยสองตัวเหี้ยอืมได้แล้วอุ้ยจบแล้วจบแล้วโอ้แม่งต้องฮีน่า
先生、どうでしょう、この
ไม่ลองสกิปเลย
怪我をされた方はいらっしゃいます。
มันก็ตัวอะไรอีกตัวเอออีกตัวแล้วอะไร
ごきげんよう。説明や解説が必要。
อาจจะเป็น Makoto ก็ได้นะใครจะไปรู้
ご主人様と一緒に。ごきげんよう。あ。
เออโอ้อุ้ยแรบบิทแรบบิทสอง
ラビットツー作戦準備完了。
เอียของแถมหัวจังวะ
海とはいえ部隊任務は怠らないぞ。
ミレニアムサイエンススクール所属、音瀬こたま。
ยาย นี่ได้กระต่ายมาแถมเปล่า
先生の声が聞こえたので、ここに来ました。
เหลืออีกห้าสิบโต๊ะม่วงไปอือมึงก็เอาเลยเลยตัวที่ห้าซะด้วย
あの、美食研究会のあかり。最高のご奉仕をお約束。
สาม สี่
怪我をされた方はいらっしゃいます。
แล้วตัวที่ห้าคือ
やあやあ、会えて嬉しいよ先生。今日もキャンディーみたいな甘い一日になりそうだ。
แจ็คเสือเอีย เออครั้งนี้จะไม่เหมือนเมื่อครั้งก่อนสองสองอันสองอันเอาเกียนเดียวสองอันโอ้ยตัวแรกยังไง
や、先生。一緒に
Baba Booey.
อื
グラフィティ書きに行かない？
อแม่งมากี่อ่ะเฮ้ยหม้อสามรอบติดพ่อมึงอะอืมอืมเออกระดาษก็ได้อืมตัวที่สามอ่ะตัวที่สองเลยนะ
時計団任務の勉強ですね。ミレニアムサイエンススクール所属、
เดี๋ยวตัวนี้แหละ
音瀬。
เออเฮ้ย
いやっ
อีเวนต์หนังสือ
ほー、私は本の中の物語のように、私たちの物語が始まります。
ว้า มันให้สามรอบติดแล้วมันจะให้รอบที่สี่เหรอเอ้ย
私が来ても
ไอ้เหี้ย
よかったんでしょうか。
ไปตัวสุดท้าย
邪魔だと思いましたら、
ของฟรีของฟรีสุดท้าย
いつでもおっしゃってください。
ยัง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 ก่อนยังก่อนมันคืออะไรเออ
試練が怖い時、
โอ้โหย
と何度と一緒に、私が一緒に立ち向かってあげましょう。
ไปแล้วครับสูญสลายแล้วครับยังก่อนเฮ้ยเฮ้ยจะสีม่วงไอ้เหี้ยเฮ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 ้ยอ๋ออ๋ออ๋อเอออะไรวะอืมอืม
はあ、
Baba Booey.
อ๋อ
どうしてこんなことに。まあこうなった以上、やることはやりますよ。
แย่อยู่ มึงข้ามประตูนี้เลยข้ามประตูนี้เลยไม่ลองเขียนคำว่าโซซ i ตี้หน่อยเหรอ
説明や解説が必要なら、私に任せてください。
เอา มา
ゲヘナ学園
<laughs>
給食部のチョキと言います。
ตัวเอไหม ตัวเอต่อ
お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
โอ้ยมันมาอีกแล้ว อืมมาโคโตะเร็วๆโคโตะ อืม เออ ได้แล้วเนี่ย
ついに降臨してやったぞ。 <laughs> パンデモニウムソサエティのハヌマ誠様が直々に足を運んでやったのだ。
เออมาโคโตะมัน เอหน้าไอ้เหี้ย อืมอืม
手厚く歓待するがよい。
ไอ้เหี้ยกูเห็นแค่ โซสตรีมได้แล้วไอ้เหี้ย เออจบไปไม่ใช่มันเลยจบไปไม่ใช่มันเลยไอ้เหี้ยโอ้ เฮ้ยแล้วมันมีตัวอยู่อะ ใช่ใช่ไง เมื่อให้ออกมาตัวตัวฟรีกัน เฮ้ยที่ผ่านมานี่ของฟรีอะของฟรี อ๋อ ของคุณบัวไงก็ที่แจกร้อยโรยอะ เฮ้ย ไอ้ของฟรีกับของแถมอีก ตัวเนี่ย ของฟรี นึกว่าจะเสียเพชรซะแล้วไม่ของฟรี นี่มาคุณตอบแม่งมาพีคเนี่ยโลเดียวเออตัวโลเดียวออก
ついに自ら現場に赴いた優秀な行政官。
ของ
ええ、それが私です。
ของฟรี คนเปิด เอ้ยคนคนเปิดยังงงเลยอะ
キキ、まさかこの私が直々に当番を行う日が来るとはな。まあ雑務が規模と征服計画に発展することも十分にあり得る。
เฮ้ย เฮ้ยอย่าว่าแต่มึงเลยกูก็ได้ของฟรีเดี๋ยว